ก่อนกลับสวิตเฮาก็มาแวะชลบุรี บริเวณนี้เป็นหาดทรายแก้วนะคะ หาดทรายแก้วอยู่อำเภอสัตหีบ ชลบุรี ตอนนี้เวลาเย็นๆหาดทรายแก้วนะคะ เบิ่งบริเวณรอบๆหาดทรายแก้ว เขามีบริการเรือให้พายนำนะคะ ถ้าใครอยากพายเรือคายักนี่ก็มาเช่าได้
สั่งอาหารเขา
กินอาหารใช่ไหม
น้ำก็ใสๆนะคะน่าเล่นน่าเล่น หลังจากเล่นน้ำแล้ว วันต่อมาเฮาก็มาย่างเล่นในร้านอาหารออกซิเจน อยู่แถวพัทยา น้องแมว
ไม่ชอบ
น้องแมวชื่อน้องแมวนำโชค วันต่อมาเฮาก็มาหาน้องแมวอยู่สุวรรณภูมิรอขึ้นเครื่องกลับ หน้าบ้านน้องแมวก็มีสวนหย่อมน้อยๆ
อาศัยอยู่ในสวนหย่อมของป้ายุตั้งนานแล้ว เขาชอบตรงนี้มุมนี้เนาะ เขามักมุมนี้นะคะ คางคกขี้คันคาก สวนหย่อมป้ายุ
ดอกต้นชวนชม แต่ว่ามันออกดอกไปแล้ว วันนี้ยังไม่ออก โอ้ ที่ออกดอกก็มี เนี่ย ออกดอกแล้วก็มี นี่ก็มีดอก อุ้ย ว้าย ดอกเด็ดออก <laughs> ดอกชวนชม แล้วก็มีบัวด้วย กระถางบัว บัวนี่กับบัว บัวนี่ บัวบานเช้านะคะ ตอนสายๆจะหุบ อันนี้เมื่อกี้ก็บานแล้ว เอ้า ตอนสายคือหุบอันนี้นะ
อ๋อ สายแล้วมันก็หุบแล้ว มันบานแล้ว
มีฮอดปลา ปลาขาว ปลาหางนกยูงเพิ่นว่า
นี่มีแทงหลายแล้วนะ
ใส่อาหารมันเอาไว้กินยุง
ไม่ว่ามันกินมันอิ่ม
มาอยู่บ้านเพิ่นกะบ่นั่งดูดายนะคะ กะซอยเพิ่นถอนต้นบัวออก ถอนใบที่มันแก่แล้วเอาไปถิ่ม ให้ใบอ่อนๆออกมาใหม่ เฮ็ดๆไปเพื่อว่าบ่ต้องคิดหลาย เวลาก็สิเร็วขึ้น คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปีนี้ที่อยู่เมืองไทย ไว้โอกาสหน้าสิมาเฮ็ดคลิปที่เมืองไทยใหม่ คลิปต่อไปก็เป็นคลิปที่ถ่ายอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พ้อวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม แล้วพบกันใหม่นะจ้า สวัสดีค่ะ